ครับ อันนี้จะมาอธิบายวิธีการควบคุมนะครับ Linear Stage นะครับ เดี๋ยวเราหยุดก่อนนะครับตัวนี้อ่าอธิบายฮาร์ดแวร์ก่อนนะครับ ในชุดมันก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ จ่ายให้ตัว driver นะครับ แล้วก็ตัว Arduino นะครับ ตัว Arduino ก็จะเขียนโค้ดไปแล้วนะครับ ส่วนการเซตนะครับ สเปคของตัวนี้นะครับ เราเซต driver ให้อยู่ที่ สองร้อย เพาต่อรอบนะครับ ตัวนี้เป็นขับแบบ full step นะครับ ตัวนี้อ่า full step นะครับ เราเซต dip switch อยู่ที่ on on off นะครับ คือ เอส สอง S เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม นะครับ เป็นที่ on on off นะครับ คือ สองร้อย เพาต่อรอบนะครับ ตัวนี้ แล้วระยะทางการเคลื่อนที่นะครับ ตัวนี้เมื่ออเปิดไฟแกนจะวิ่งเข้าหาสวิตช์ home ก่อนนะครับ ตัวนี้เราจะจำลองเป็นสวิตช์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าสวิตช์นี้นะครับ วิ่งเข้ามาชนสวิตช์ปั๊บ เซตตรงนี้มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ แล้ววิ่งไปเป็นระยะทางทางขวานะครับ เป็นเป็นบวกนะครับ เท่ากับ หมื่นสองพัน เพานะครับ จะวิ่งมาตรงปลายนี้พอดีนะครับ แล้ววิ่งกลับไปที่ศูนย์ใหม่ วิ่งกลับมาที่ หมื่นสองพัน อันนี้ หมื่นสองพัน เพาเนี่ยคือระยะทางการเคลื่อนที่ของตัว Linear Stage ตัวนี้นะครับ ส่วนเวลาการใช้งานจริง ผู้ใช้สามารถปรับเปลี่ยนค่าในตัวโปรแกรม ซึ่งเราจะมีให้ที่หน้าเว็บไซต์ให้นะครับตัวนี้ แล้วก็ส่วนการปรับกระแสนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า แอมป์ก็จะอยู่ที่เอ่อ on on off นะครับ คือ เอส สี่ เอส ห้า เอส หก นะครับ นี่นะครับ ดูครับ on on off เอส สี่ เอส ห้า เอส หก นะครับ แล้วก็ตัว micro step เราขับเป็นแบบ full full wave นะครับ ก็คือเป็น on on off นะครับ เช่นเดียวกันนี่ครับหนึ่งนะฮะ on on off นี่ครับ ลักษณะการเซตฮาร์ดแวร์ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือไฟเลี้ยงจะจ่ายให้เข้ากับที่ driver แล้วก็ขณะเดียวกันจ่ายให้บอร์ด Arduino ด้วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลย พอเสียบทันทีที่เสียบไฟจะวิ่งเข้าหา home ก่อนนะครับ เสียบปั๊บเข้าไปนี่ครับ จะวิ่งช้าก่อนนะครับ วิ่งช้าประมาณอยู่ที่ ห้าร้อย เพาต่อวินาทีนะครับ สวิตช์นะครับ เราจะจำลองไว้นะครับ ถ้าเคลื่อนที่มาชน home แล้วก็เซตตรงนี้ให้เป็นศูนย์นะครับ ชนปั๊บ วิ่งไปนะครับ ที่ตำแหน่ง หมื่นสองพัน เพานะครับ ตรงนี้แล้วกลับไปที่ศูนย์นะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ส่วนระยะทางสูงสุด ผู้ใช้งานสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ จะให้เหลือแค่ หกพัน เพาก็คือครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับหน้างานว่าจะเซตเอาอะไรมาติดอยู่บนฐานตรงนี้นะครับ ว่าจะเป็นอะไรนะครับ อาจจะเป็นหัวพ่นสีนะครับ ใส่ไปใส่มานะครับ แล้วระหว่างการทำงานหากเกิดอะไรขึ้น ระบบจะเข้าสู่โหมด set home ก่อนเลยอันดับแรกนะครับ อย่างเช่นกำลัง run อยู่นะครับ กดปั๊บ กด reset นะครับ ก็จะวิ่งช้าก่อนนะครับ เพื่อวิ่งเข้าหา home ก่อนทุกครั้งนะครับ อย่างเช่นไฟดับนะครับ ตัวนี้ วิ่งเข้าหาสวิตช์นะครับ ตัวนี้ ด้วยความเร็วต่ำนะครับ สาเหตุที่วิ่งเข้าหา home ด้วยความเร็วต่ำเพื่อความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ เรียบร้อยวิ่งไปก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้โอเค นี่คือวิธีการควบคุมนะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ เท่านั้นนะครับ ในการควบคุมให้ Linear Step ทำงานได้อย่างอัตโนมัติ แล้วก็มีอัตราเร่งด้วยนะครับ โดยสามารถกำหนดได้ภายในตัวซอฟต์แวร์ของตัว Arduino นะครับ ขอบคุณมากครับ